สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อดำดิ่งสู่เรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ จากปกรณัมฮินดูครับ นั่นก็คือเรื่องวราโหวตารครับ หนึ่งในอวตารปางสำคัญของพระวิษณุที่ท่านมาในรูปเอ่อหมูป่า ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยหลักๆ ก็มาจากบทความวราโหวตาร เทพปกรณัมกับการพัฒนาของมนุษย์ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ คือคำว่าอวตารเนี่ยสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ ก็คือการที่เทพเจ้าสูงสุดอย่างพระวิษณุเนี่ยท่านแบ่งภาคลงมาสู่โลก มาในรูปแบบต่างๆ เพื่อทำภารกิจสำคัญสำคัญ ซึ่งเอ่อวราหะนี่ก็ถือเป็นภารกิจในยุคแรก ๆ เลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาแกะรอยเรื่องนี้กัน ไม่ใช่แค่ฟังเป็นนิทานสนุกๆนะครับ แต่จะดูว่าเอ๊ะ มันสะท้อนเรื่องวิวัฒนาการอารยธรรม หรือแม้แต่จิตวิญญาณของมนุษย์เราได้ยังไงบ้าง ลองมาสำรวจความหมายที่ซ่อนอยู่ด้วยกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือเรื่องของวราหรวตารเนี่ยนะคะ มีความลึกซึ้งซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลยค่ะ มันเป็นมากกว่าแค่ตำนานปราบอสูรธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่มันเหมือนเป็นเอ่ออุปมานิทัศน์ที่ทรงพลังมากๆ เกี่ยวกับการเดินทางของมนุษยชาติเราตั้งแต่แบบยุคเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืมงั้นน่าสนใจมากครับ ถ้าอย่างนั้นขอเริ่มต้นด้วยการเอ่อทวนเรื่องราวกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะลืมๆไปแล้ว คือในยุคบรรพกาลนู้นเลย ตอนจักรวาลยังก่อรากสร้างตัว โลกหรือที่เราเรียกว่าพระแม่ธรณีหรือภูเทวีเนี่ย ท่านยังบอบบางอยู่ แต่เราก็มีอสูรตนหนึ่ง ชื่อหิรัญญากษะนะครับ เกิดจากความทะนงตน ความมืดมิด มีฤทธิเดชมาก ก็มาฉุดกระชากโลกให้จมดิ่งลงไปในเอ่อมหาสมุทรแห่งจักรวาลอันเวิ้งว่างเลยครับ คือตั้งใจจะทำลายล้างชีวิต ทำลายระเบียบทั้งหมด
ค่ะ ตอนนั้นเหล่าทวยเทพนี่ก็แบบตกใจสิ้นหวังกันหมดเลยนะคะ แต่แล้วค่ะ จู่ๆก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น คือจากเอ่อนาสิกหรือจมูกขององค์พระวิษณุเนี่ย ก็ปรากฏเป็นหมูป่าตัวเล็กๆ ค่ะ ขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือเอง
แค่นั้นเองเลยครับตอนแรก
ใช่ค่ะ ตอนแรกเล็กนิดเดียว แต่แป๊บเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ ร่างนั้นก็ขยายใหญ่ขึ้นขึ้นขึ้น จนมโหฬารเลย กลายเป็นวาราหะ หมู่ป่าแห่งจักรวาล มีรัศมีเจิดจ้า เสียงคำรามก็ดังไปทั่วทั้งสามโลกเลยค่ะ
อืมหืม
วรหะนี้ท่านมีเป้าหมายชัดเจนเลยนะคะ คือต้องดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรแห่งจักรวาลนั่นแหละ ซึ่งถ้าเรามองในเชิงสัญลักษณ์นะคะ ไอ้ห้วงน้ำเนี่ยมันก็คือความโกลาหล ความไม่มีระเบียบ หรือสภาวะแห่งความไม่รู้นั่นเองค่ะ เป็นเหมือนศักยภาพดิบๆที่ยังไม่ได้ก่อรูปก่อร่างอะไรขึ้นมา
อ๋อ เหมือนความว่างเปล่าเริ่มต้น
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ แล้ววราหะก็มุ่งมั่นค้นหา จนไปเจอพระแม่ธรณีที่กำลังจมอยู่ในความมืด ท่านก็ใช้งาที่แข็งแกร่งของท่านเนี่ย ค่อยๆ ช้อนอุ้มพระแม่ธรณีขึ้นมา การผงาดขึ้นจากน้ำตรงนี้ล่ะค่ะ มันเป็นภาพแทนของการฟื้นฟูระเบียบ หรือที่เราเรียกว่าธรรมะ แล้วก็เป็นการนำแสงสว่างแห่งสติปัญญากลับคืนสู่จักรวาลด้วยค่ะ
แต่เรื่องมันไม่ง่ายแค่นั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเจ้าอสูรหิรัญยากสิปเนี่ย
ใช่ค่ะ หิรัญญากาสไม่ยอมง่ายๆ ก็เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่เลยค่ะ สะเทือนไปทั้งจักรวาล ว่ากันว่านานเป็นพันปีทิพย์เลยนะคะ
โห พันปีทิพย์
ค่ะ แต่ในที่สุดด้วยพละกำลังแล้วก็สติปัญญาของท่านวราหะ ก็สังหารอสูรตนนั้นได้สำเร็จ แล้วก็นำพระแม่ธรณีกลับคืนสู่วงโคจรเดิม ทำให้โลกกลับมามั่นคงอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตชีวาอีกครั้ง พอเสร็จภารกิจแล้ว วราหะก็กลับคืนสู่รูปเดิมของพระวิษณุไปค่ะ
ครับผม เอาล่ะ พอเราเข้าใจเรื่องราวคร่าวๆแล้ว คราวนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วครับ ที่ว่าเรื่องนี้มันสะท้อนการเดินทางของมนุษย์เราได้ยังไงบ้าง คือมันเป็นมากกว่าตำนานกู้โลกจริง ๆ นะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นแรกที่เราน่าจะลองดูกันนะคะ ก็คือมหาสมุทรแห่งจักรวาลที่โลกจมลงไปนี่แหละค่ะ มันเปรียบได้กับห้วงลึกแห่งความไม่รู้ค่ะ คือศักยภาพที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบ ทั้งของจักรวาลเองแล้วก็ของตัวมนุษย์เราด้วย มันคล้ายๆกับยุคแรกเริ่มของมนุษย์ ที่เรายังใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณเป็นหลัก ยังไม่เข้าใจอะไรไรรอบตัวมากนัก
อืม
เพราะฉะนั้นการที่วาระหะดำดิ่งลงไปเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการแสวงหาความรู้ของมนุษยชาติหรอกค่ะ เป็นความพยายามที่จะดึงตัวเองขึ้นมาจากสภาวะที่มันสับสนวุ่นวาย เพื่อไปสู่ความเข้าใจ ความตระหนักรู้ การสร้างอารยธรรมต่างๆ ขึ้นมา ทุกการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ หรือทุกความเข้าใจเชิงปรัชญา หรือแม้แต่งานศิลปะที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็เหมือนกับการงม หรือกอบกู้โลกส่วนหนึ่ง ขึ้นมาจากความมืดของความไม่รู้นั่นเองค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ คือการลงไปค้นหาสิ่งที่มีค่า จากสภาวะที่ยังไม่เป็นรูปธรรม แล้วตัวตนของวราหะที่เป็นหมูป่าล่ะครับ ทำไมต้องเป็นสัตว์ชนิดนี้ มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรอครับ
การเลือกหมูป่าเป็นสัญลักษณ์เนี่ยลึกซึ้งมากๆค่ะ คือหมูป่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใช้จมูกใช้เขี้ยวงาในการดมกลิ่นขุดคุยพื้นดินแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะคะ มันเลยเป็นตัวแทนของพลังในการขุดค้นความจริงที่มันอาจจะถูกฝังถูกซ่อนเอาไว้ ไม่ใช่สัตว์ที่ลอยๆอยู่บนฟ้านะคะ แต่ผูกพันกับพื้นดินจริง ๆ มันสะท้อนความแข็งแกร่ง การยืนหยัดอยู่กับความเป็นจริง และที่สำคัญเลย คือสะท้อนสติปัญญาเชิงปฏิบัติ หรือปัญญาที่ลงมือทำจริง ๆ ของมนุษย์เรานี่แหละค่ะ
ปัญญาที่ลงมือทำหมายความว่ายังไงครับ
ก็คือไม่ใช่แค่คิดคิดฝันฝันนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ วราหะเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่มันลงมือทำจริง ๆ เป็นพลังที่ขุดค้นหาความจริงจากดิน จากสิ่งที่มีอยู่จริง ไม่ใช่ล่องลอยในอากาศ ก็เหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละค่ะ ที่สร้างอารยธรรมขึ้นมาได้ ก็ด้วยมือด้วยสมองด้วยการทำงานกับโลกวัตถุจริง ๆ อย่างการทำเกษตร การสร้างบ้านสร้างเมืองวิศวกรรมต่างๆ เนี่ย มันเกิดจากการลงมือทำทั้งนั้นเลย การพัฒนาของมนุษย์ก็เหมือนกับการสานต่อภารกิจของวราหะ ในการยกระดับโลกให้มันมั่นคงขึ้น มีความหมายขึ้นเป็นระเบียบขึ้น ผ่านการลงมือทำจริง ๆ ค่ะ
อืมประเด็นเรื่องปัญญาที่ลงมือทำนี่น่าสนใจมากครับ มันเชื่อมโยงกับการสร้างอารยธรรมได้ชัดเจนเลย แล้วการต่อสู้กับอสูรฮิรัญยกษะล่ะครับ การต่อสู้ครั้งใหญ่นั้น มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ยังไงบ้างครับ
ชื่อหิรัญญากษะเนี่ยนะคะ แปลตรงๆได้ว่า ผู้มีดวงตาสีทองค่ะ ซึ่งมันก็สื่อถึงคนหรือพลังที่ลุ่มหลง มัวเมาในวัตถุ ทรัพย์สมบัติ ความโลภอำนาจอะไรพวกนี้ล่ะค่ะ เขาเป็นตัวแทนของอัตตาที่หยิ่งผยองหรืออีโก้ของเรานี่เอง แล้วก็เป็นพลังทำลายล้างที่เกิดจากความเห็นแก่ตัว คือเป็นพลังที่มุ่งแต่จะครอบครอง ควบคุม กดขี่ มากกว่าที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลอย่างเคารพกันนะคะ
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นการต่อสู้ระหว่างวราหะกับหิรัญยกษะเนี่ยก็คือภาพสะท้อนของการต่อสู้ชั่วนิรันดร์เลยค่ะ ระหว่างธรรมะคือความถูกต้อง ความดีงามระเบียบ กับอธรรม คือความเห็นแก่ตัว ความโลภความวุ่นวาย ซึ่งการต่อสู้นี้มันไม่ได้เกิดแค่ในระดับจักรวาลนะคะ แต่มันเกิดขึ้นในใจของมนุษย์เราทุกคนนี่แหละ ตลอดเวลาเลย
อ๋อ
ชัยชนะของวราหะก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ แห่งสติปัญญาที่อยู่เหนือความอยากได้ใคร่มีทางวัตถุ และเป็นชัยชนะของปัญญาที่รู้แจ้ง ที่อยู่เหนืออัตตาอันมืดบอดของเราเอง นี่เป็นบทเรียนอมตะเลยนะคะ ที่มนุษย์เราต้องกลับมาทบทวนเรียนรู้กันอยู่เรื่อยๆ ทุกยุคทุกสมัยเลยค่ะ
หมายความว่าการที่เราพยายามเอาชนะความโลภความเห็นแก่ตัวในใจเรา ก็เหมือนกับการช่วยวรหะสู้กับหิรัญญากษะในระดับตัวเราเองว่างั้นเถอะนะครับ เทวีขึ้นมาล่ะครับ ตรงนี้มีความหมายพิเศษยังไงครับ
ภูเทวีหรือพระแม่ธรณีเนี่ยท่านเป็นตัวแทนของชีวิตค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นเหมือนร่างกายที่มีชีวิตของโลกของจักรวาล เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือพระนางเนี่ยไม่ใช่แค่การกู้โลกทางกายภาพนะคะ แต่มันหมายถึงการฟื้นฟูความสมดุลทางนิเวศวิทยาด้วย แล้วก็เป็นการตระหนักถึงความศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติของโลกใบนี้ค่ะ
อืม
ถ้าเรามองในบริบทปัจจุบันนะคะ การกระทำของวราหะ ก็เหมือนเป็นต้นแบบหรือเป็นแรงบันดาลใจสำหรับภารกิจเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของมนุษย์เราในยุคนี้เลย ทุกความพยายามในการปกป้องโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอนุรักษ์ การฟื้นฟูธรรมชาติ หรือการพัฒนาเทคโนโลยีที่ยั่งยืนต่างๆ มันก็คือการจำลองภารกิจของวราหะในยุคของเรานี่เองค่ะ
โห เชื่อมโยงกับปัจจุบันได้ชัดเจนมาก
วราหะสอนเราว่า โลกไม่ใช่แค่ทรัพยากรที่รอให้เราไปตักตวงผลประโยชน์เท่านั้นนะ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องทนุถนอม ต้องยกย่อง ดูแลรักษา นี่จึงเป็นเหมือนพิมพ์เขียวสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงอะค่ะ ที่มันต้องมีรากฐานอยู่บนความเคารพ ไม่ใช่การครอบงำ
ฟังดูแล้วเรื่องนี้มีความหมายครอบคลุมตั้งแต่ระดับจักรวาล มาถึงระดับสังคม สิ่งแวดล้อมเลยนะครับ แล้วในมิติทางจิตวิญญาณส่วนบุคคลล่ะครับ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ คือในระดับจิตวิญญาณที่ลึกสุดนะคะ โลกที่จมอยู่ในมหาสมุทรเนี่ยสามารถเปรียบได้กับจิตวิญญาณของมนุษย์เราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่มันพัวพันอยู่กับโลกวัตถุ ที่เราหลงวนเวียนอยู่ในกิเลสตัณหา ความปรารถนาต่างๆ ความไม่รู้แจ้ง หรืออวิชชา หรือที่บางทีเราเรียกว่ามายา หรือภาพลวงตาทั้งหลายนะคะ
ครับ
ในขณะที่วรหะ ก็คือภาพแทนของพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างในตัวเราทุกคนค่ะ เป็นจิตสำนึกที่สูงกว่า หรือ higher consciousness ของเรานั่นเอง ซึ่งมีความกล้าหาญที่จะดำดิ่งลงไปในห้วงลึกของจิตใต้สำนึก เพื่อไปสำรวจ ค้นหา แล้วก็กอบกู้จิตวิญญาณที่แท้จริงของเรา ให้กลับคืนสู่สภาวะแห่งความจริง ความสว่าง ความตระหนักรู้ในตัวเอง การเดินทางของวรหะก็เลยสะท้อนกระบวนการเติบโตทางจิตวิญญาณของมนุษย์ค่ะ จากความสับสนวุ่นวาย ไปสู่ความชัดเจน จากการถูกขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณดิบๆ ไปสู่การใช้สติปัญญาที่ขัดเกลาแล้ว จากความมืดบอดทางปัญญา ไปสู่ความสว่างไสว วรหะจึงเป็นสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการค่ะ ไม่ใช่แค่ทางชีวภาพนะ แต่รวมถึงทางจิตวิญญาณด้วย
วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องนี้จะยิ่งชัดขึ้นไปอีก เมื่อเราดูภาพรวมของทศอวตารหรือ สิบ อวตารหลักของพระวิษณุค่ะ วราหะเนี่ยถือเป็นอวตารในลำดับต้น ๆ เลยนะคะ ปรากฏหลังจากมัตสยาวตาร คือปลาซึ่งอยู่ในน้ำ แล้วก็กูรุมาวตาร คือเต่า ซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็มาก่อนนรสิงหาวตาร คือครึ่งคนครึ่งสิงโต ซึ่งเป็นสัตว์บกที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
อ๋อ มันมีลำดับของมันอยู่
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะ เหมือนกับว่าเรื่องเล่าโบราณเนี่ยกำลังฉายภาพวิวัฒนาการให้เราเห็นเลย จากสิ่งมีชีวิตในน้ำมาสู่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็สัตว์บก ไปสู่สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จนมีจิตสำนึกทางศีลธรรม มันคล้ายกับที่วิทยาศาสตร์อธิบายเลยนะคะ แต่เล่าผ่านสัญลักษณ์ในเทพนิยายลำดับการอวตารนี้ก็เลยสะท้อนทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วิน ในรูปแบบปกรณัมอย่างน่าทึ่งมากๆเลยค่ะ
โอ้โห นี่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ไม่เคยนึกเลยว่ามันจะเชื่อมโยงกันได้ขนาดนี้ เหมือนกับว่าภูมิปัญญาโบราณ ได้เข้ารหัสรูปแบบการพัฒนาและวิวัฒนาการของชีวิต ของจิตสำนึกมนุษย์เอาไว้ ในเรื่องเล่าเหล่านี้อย่างแยบยลจริง ๆ นะครับเนี่ย
จริงค่ะ
ครับ เมื่อเราได้เห็นความหมายที่มันซ้อนทับกันหลายชั้นขนาดนี้แล้วเนี่ย ทั้งหมดนี้มันให้บทเรียนหรือบอกอะไรกับเส้นทางการพัฒนาของมนุษยชาติเราในปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตได้บ้างครับ
ค่ะ วราหะเนี่ยสะท้อนคุณสมบัติที่เป็นเหมือนต้นแบบหรือพิมพ์เขียวของการพัฒนาที่ดีแล้วก็ยั่งยืนนะคะ ซึ่งเราสามารถถอดบทเรียนมาปรับใช้ได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ใช่แค่บทเรียนแยกๆกันนะ แต่เป็นภาพรวมของการพัฒนาที่มันสมดุลค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะ คือต้องมีทั้งปัญญาแล้วการลงมือทำค่ะ วราหะไม่ได้แค่คิด แต่ท่านใช้สติปัญญานำทาง แล้วก็ลงมือทำทันที พลังของท่านอยู่ที่การผสานความเข้าใจเข้ากับการกระทำจริง ๆ นี่คือหัวใจของนวัตกรรม ความก้าวหน้าที่แท้จริงเลยค่ะ ความรู้ต้องก่อให้เกิดผล ผ่านการสร้างสรรค์ การทำงาน ไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆ
อืม จริงครับ
ประการที่สองคือเน้นการฟื้นฟูไม่ใช่การทำลายค่ะ วาราหะไม่ได้สร้างโลกใบใหม่นะคะ แต่ท่านกอบกู้โลกใบเดิมให้กลับมาดี การพัฒนาที่ยั่งยืนของมนุษย์ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่การทำลายของเก่าหรือธรรมชาติเพื่อสร้างสิ่งใหม่ แต่คือการฟื้นฟูบูรณะแล้วก็ยกระดับสิ่งที่มีอยู่แล้ว ทั้งธรรมชาติ สังคม วัฒนธรรมของเรา
เข้าใจครับ
ประการที่ สาม คือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความโกลาหลและความไม่รู้ค่ะ วราหะต้องดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรที่มันมืดมิด อันตรายเพื่อนำสิ่งที่มีค่ากลับคืนมา ความก้าวหน้าของมนุษยชาติก็ต้องการความกล้าแบบนี้เสมอเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไปสำรวจสิ่งที่ไม่เคยรู้ นักคิดที่ท้าทายกรอบเดิมๆ หรือศิลปินที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่จากความว่างเปล่า เราต้องกล้าที่จะเผชิญความไม่แน่นอน เพื่อค้นพบความจริงหรือสร้างคุณค่าใหม่ๆ ขึ้นมาค่ะ
ต้องกล้าที่จะลงไปงมเหมือนวราหะสินะครับ
ใช่เลยค่ะ และประการที่ สี่ นะคะ คือรักษาสมดุลระหว่างโลกวัตถุกับโลกจิตวิญญาณ รูปร่างของวาระหะที่เป็นสัตว์คือหมูป่า แต่มีพลังศักดิ์สิทธิ์คือเป็นเทพเนี่ย มันคือการเชื่อมช่องว่างระหว่างสัญชาตญาณกับสติปัญญา มนุษย์เราจะพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเรารักษาสมดุลสองสิ่งนี้ได้ค่ะ คือใช้เหตุผลโดยไม่ทิ้งความเห็นอกเห็นใจ พัฒนาวัตถุโดยไม่ละเลยความลึกซึ้งทางจิตใจ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีโดยมีคุณธรรมกำกับด้วย
การหาจุดสมดุลนี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ
และประการสุดท้ายค่ะ คือพลังแห่งงา เครื่องมือแห่งการยกระดับ งาเป็นเครื่องมือสำคัญของวราหะเลย ใช้ทั้งขุดค้นแล้วก็ช้อนอุ้มโลกขึ้นมา ถ้ามองในมุมของมนุษย์เรานะคะ งาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเทคโนโลยี ความรู้ สติปัญญาของเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆในการเปลี่ยนแปลงโลก แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้อย่างมีความรับผิดชอบค่ะ เหมือนที่วราหะใช้งาอย่างนุ่มนวลเพื่ออุ้มโลกไม่ใช่เพื่อทิ่มแทงหรือทำร้ายโลก เราต้องใช้ปัญญาใช้เทคโนโลยีเพื่อยกระดับชีวิต ยกระดับโลกใบนี้ไม่ใช่เพื่อทำลายล้างกันเองค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องราวของวราโหวตานี้เป็นมากกว่าตำนานเทพเจ้าจริง ๆ นะครับ แต่มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวอมตะที่ให้แนวทางสำหรับการพัฒนาของมนุษย์เรา ซึ่งต้องสร้างสมดุลที่ละเอียดอ่อนมากๆ ระหว่างความก้าวหน้าทางวัตถุ ปัญญาทางจิตวิญญาณ แล้วก็ความรับผิดชอบที่เรามีต่อโลก ต่อระบบนิเวศที่เราเป็นส่วนหนึ่งจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ในยุคสมัยของเราที่มันเต็มไปด้วยความท้าทายที่ซับซ้อนมากๆ เนี่ย เราจะนำจิตวิญญาณของวราหะ คือความกล้าที่จะดำดิ่งลงไปเผชิญหน้ากับปัญหาความโกลาหล เพื่อค้นหาทางออกแล้วก็ฟื้นฟูความสมดุลกลับคืนมาเนี่ย เราจะเอามาปรับใช้ในการรับมือกับประเด็นต่างๆ ในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อจริยธรรมของเทคโนโลยีที่มันก้าวล้ำไปเร็วมาก หรือว่าวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบต่อโลกทั้งใบอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะคะ
เป็นคำถามที่ท้าทายและสำคัญมากจริง ๆ ครับ การเข้าใจสัญลักษณ์และความหมายลึกซึ้งในเรื่องราวโบราณเหล่านี้ ก็อาจจะเปรียบด้วยการทำความเข้าใจพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเองเหมือนกันนะครับ ซึ่งความเข้าใจนี้ก็น่าจะนำไปสู่การวางแผนชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์ แล้วก็มีความหมายมากขึ้นเอ่อซึ่งหากท่านใดสนใจนะครับ ในแนวทางการทำความเข้าใจพลังในดวงชะตาของตัวเอง เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนชีวิตเนี่ย ก็สามารถจองคิวปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เดวีอาสนะได้นะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโตรอาสนะ ดอท คอม ครับผม สำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ